สวัสดีมีประจันนะครับ วันนี้จะมาสอนพับเครื่องบิน นี่เป็นแบบนี้เลยร่อนได้ไกลซะด้วย เทอร์โบตรงนี้ด้วย เดี๋ยวขอหากระดาษก่อนแป๊บนึง มาแล้ว เอาหน้ากลางนะครับแค่นี้กลางไม่เร็ว หน้ากลางครับ จับแบบนี้นะครับ จับขึ้นมา จับจมูกเอาไว้นะครับ มุน เอาให้แรงหน่อยนะครับ จะออกแล้ว ออกแล้ว มาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรก กางออกมาก่อน ขั้นตอนแรกนะครับ พับไปอย่างนี้ แบบนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ แบบนี้ กรุณารีดด้วยนะครับ ได้แบบนี้แล้วทำเหมือนกันอีกข้างนะครับ นี่นะครับ แบบนี้เลย จากนั้นนะครับ เอานี้นะครับ พับมาแบบนี้ พับมันไปติดรอยพับเลยนะครับ ก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ กางออกมา แบบนี้นะครับ กดลงไปเลยครับ กดไปตรงนี้นะครับ ตรงที่พุ่งออกมา กึ่งกลางครับ แล้วก็จะพับเข้ามาอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ ให้เราทำแบบนี้นะครับ ค่อยๆพับลงไป แบบนี้ จากนั้นก็รีดตรงมุมให้แรงๆนะครับ ตรงนี้มันจะไม่แรง กดตรงนี้ลงด้วยนะครับ รีดลงไปเลย ก็จะได้แบบนี้แล้วนะครับ กางตรงนี้ออกมาครับ ตรงนี้ออกครับ แล้วก็พับแบบนี้ลงไปครับ เอาให้ติดเลยนะครับ ถ้าไม่งั้นจะไม่แรง กรุณารีดด้วยนะครับ ทำเหมือนกันเลยครับอีกข้าง เสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ รีดให้สนิทด้วย ขั้นตอนต่อไปนะครับ พับตัวนี้ครับ ขึ้น ติดตรงนี้เลย ให้ติดมุมนะครับ ตรงนั้นครับ กดครับ กดตรงนี้แล้วก็รีดไปเลย อีกข้างก็ทำเหมือนกันเลยครับ แป๊บนึงครับ นี่พับแบบนี้ ก็ติดเหมือนกันเลย อีกข้างทำเหมือนกันเลยครับ พอได้ลักษณะแบบนี้แล้วนะครับ ให้ทำการ เอาตัวนี้ลงมาครับ ลงมาพับติดกันเลยนะครับ นี่ แบบนี้ เสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับทำเป็นกันสองข้าง จากนั้นนะครับ ให้พับติดกันเลยครับ ติดกันเลย เท่ากันนะครับ นี่นะครับได้แบบนี้ คลี่ออกมาเลยครับ คลี่ออกมานะครับ แบบนี้ นี่นะครับแบบนี้ ทำเหมือนกันเลยครับอีกข้าง ก็จะได้แบบนี้แล้วนะครับ การคลี่ออกครับ มันตรงมา เป็นแบบนี้ ตรงนี้วางลงครับ ให้เอาตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ มาติดตรงนี้เลย แบบนี้เลยนะครับ นี่ ทำเหมือนกันเลยครับ แล้วก็ทำอีกนะครับ พับแบบนี้เข้าไปเลย ก็จะได้ลักษณะแบบ กางออกมา ได้ตัวไอ้พ่นแล้ว ก็เหมือนอีกอันนึงนะครับ แต่ว่าเขาพับไอ้นั่นเข้าไปด้วย นี่นะครับ ก็จะเหมือนอันนี้แล้ว ขั้นตอนสุดท้าย เอาอันนี้พับเข้าไปนะครับ นี่นะครับ พับเข้าไปติดตรงไหนก็ได้ครับ แต่ว่าอีกข้างต้องเท่ากันนะครับ ถ้าไม่เท่าเดี๋ยวมันบินไม่ได้ มันจะบินไม่ตรง เสร็จแล้วนะครับ ได้หน้าตาแบบนี้เลย สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ Goodbye ไฮโย.